สรุปเรื่องราว The Walking Dead ซีซั่นสิบ ตอนที่ สิบเก้า เมื่อในซีซั่นสิบ ตอนที่ สิบแปด ดาริลต้องออกข้างนอกเพื่อที่จะหาของกลับไปซ่อมแซมอเล็กซานเดรีย แครอลก็ขอตามไปด้วย จนไปเจอสถานที่ซึ่งนำไปสู่เรื่องราวในอดีตของดาริล ถ้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไปดูในตอนที่ สิบแปด นะ มาในตอนที่ สิบเก้า นี้ก็เป็นตอนของแอรอนและเกเบรียล พวกเขาออกมาข้างนอกเพื่อหาเสบียงกลับไปให้ผู้คนที่อเล็กซานเดรีย ระหว่างทางทั้งคู่ก็ต้องจัดการกับเหล่าวอล์กเกอร์ พวกเขาเนี่ยก็ไปเจอกับซากบ้านที่ถูกเผา และมีซากศพพ่อแม่ลูกนอนเรียงกันอยู่ ดูเหมือนว่าจะถูกไฟคลอกตายกันนะนะ ด้วยสีหน้าของแอรอนเนี่ยก็ทำให้รู้เลยว่าเขารู้สึกหดหู่มากแค่ไหน และพวกเขาก็เดินทางกันต่อตามแผนที่ ซึ่งก็ไปที่ร้านขายของเกเบรียลก็ต้องปีนขึ้นไปบนดาดฟ้า เพื่อที่จะเข้าไปสำรวจหาของภายในร้าน เพราะเข้าไปทางประตูไม่ได้ไง มันมีวอล์กเกอร์วุ่นวาย <laughs> เมื่อปีนไปถึงแล้วเนี่ยก็พบว่าบนดาดฟ้ามีศพเหล่าผู้รอดชีวิต ซึ่งที่พื้นเนี่ยก็มีข้อความขนาดใหญ่เขียนด้วยสีว่าช่วยพวกเราด้วย เกเบรียลเห็นแบบนั้นก็รู้สึกหดหู่ พอเกเบรียลลงมาข้างล่างเนี่ยเขาก็ฆ่าวอล์กเกอร์ภายในร้านจนหมด ซึ่งข้างในมันไม่มีอะไรเหลือแล้วแอรอนก็รู้สึกท้อและหมดหวังที่จะตามหาเสบียงแล้ว เพราะพวกเขาเนี่ยอยู่ข้างนอกนี่มาสองอาทิตย์แล้ว แต่ก็ไม่เจออะไรเลย หลวงพ่อก็บอกกับแอรอนว่ามันยังเหลืออีกหนึ่งที่นะ นั่นก็คือหอเก็บน้ำ ซึ่งแผนที่ที่พวกเขาดูกันอยู่เนี่ยก็เป็นแผนที่ที่แม็กกี้เนี่ย mark จุดไว้ให้ว่าที่ไหนน่าจะพอมีเสบียงหลงเหลืออยู่บ้าง ซึ่งแอรอนเนี่ยก็ไม่อยากจะไปแล้ว เขาอยากจะกลับบ้าน เพราะคิดถึงลูก นั่นก็คือน้องเกรซี่อ่ะ เด็กทารกที่ลิกเก็บมาจากเซเวีย เพราะว่าไปฆ่าพ่อของน้องอะนะในซีซั่นที่แปดอะ แอรอนเนี่ยก็เลยรับเลี้ยงมาเป็นลูก หลวงพ่อก็ยังยืนยันว่าจะต้องไป ก็อีกแค่ที่เดียวเอง หลวงพ่อก็เลยเดินไปเลย แอรอนเนี่ยก็ต้องจำใจตามไป หลวงพ่อก็เดินดูแผนที่ไปเรื่อยๆ แล้วพื้นก็เป็นโคลนด้วยนะ พวกเขาเนี่ยก็ต้องย่ำโคลนไป แล้วหลวงพ่อเนี่ยเดินไม่ดูทางเลย มัวแต่ดูแผนที่จนถูกวอล์กเกอร์ที่แอบอยู่ในโคลนสกัดขา <laughs> หลวงพ่อก็หน้าขมำลงไปในโคลน และเขาเนี่ยก็พลิกตัวหงายหน้าอย่างรวดเร็ว ดูดิ โคลนเต็มหน้าเลย <laughs> เอาเผลอเรียกหลวงพ่ออีกแล้ว แล้วก็ขอเรียกว่าหลวงพ่อแบบเดิมก็แล้วกันนะ เรียกเกเบรียลแล้วแบบมันไม่คุ้นชินนะนะ มันติดเรียกหลวงพ่อ <laughs> อ่ะ มาต่อ หลวงพ่อเนี่ยก็ชักมีดออกมานอนรอเสียบวอล์กเกอร์เลย เพราะวอล์กเกอร์เนี่ยกำลังพุ่งมาหาละ แต่แอรอนก็เข้ามาช่วยฆ่าวอล์กเกอร์ให้ แอรอนก็ขำหลวงพ่อนิดๆนะนะ <laughs> แล้วหลวงพ่อเนี่ยก็ให้แอรอนช่วยดึงเขาลุกขึ้นหน่อย แอรอนก็ช่วย แล้วคือแบบเหมือนหลวงพ่อพยายามทำให้แอรอนเปื้อนด้วยอะ แผนที่ในมือของหลวงพ่อเนี่ยก็เลอะโคลน หลวงพ่อก็ยังคิดอยากจะมุ่งหน้าไปที่หอเก็บน้ำ เพราะมันก็ใกล้จะถึงแล้วไง แต่แอรอนไม่อยากไป เขาจะไม่เดินทางไปโดยที่ไม่มีแผนที่เด็ดขาด เขาจะกลับบ้าน หลวงพ่อก็เลยอ่ะโอเค กลับทางเดิมกันก็ได้ ไม่ไปแล้วก็ได้ แต่ระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยจะก้าวเท้าเท่านั้นแหละ ฝนก็ดันตกลงมาซะงั้น ทั้งคู่ก็เลยต้องไปที่หอเก็บน้ำก่อนก็ได้ เพราะมันใกล้จะถึงแล้วไง แล้วพวกเขาก็มาเจอโกดังแห่งหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในแผนที่ที่แม็กกี้ให้มานะ พวกเขาก็เลยลองเข้าไปสำรวจภายใน ซึ่งหลวงพ่อก็เจอกับไบเบิลเต็มไปหมดเลย และเขาก็รื้อดูของตามลิ้นชักตู้ ดูเหมือนว่าหลวงพ่อเนี่ยจะเจออะไรบางอย่าง เขานี่ยิ้มเลยนะ ส่วนแอรอนก็ค่อยๆเดินสำรวจไปทั่ว เขาก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอะไรอยู่ในห้องนั่นแหละ แอรอนก็เลยพยายามทักทายว่าเขาเนี่ยมาดีนะ แต่ก็ไม่มีใครตอบ แอรอนเลยตัดสินใจเปิดประตู หลังจากนั้นเขาก็ร้องลั่นเสียงหลงเลยทีเดียว <laughs> เกเบรียลได้ยินแอรอนร้องขนาดนั้นก็รีบชักมีดออกมาและรีบดิ่งไปหาแอรอนทันที พอไปถึงก็พบว่าสิ่งที่แอรอนเจอและร้องลั่นดังขนาดนั้นน่ะก็คือหมูป่านั่นเอง แต่แอรอนเนี่ยก็ฆ่าน้องหมูป่าตายไปแล้วนะ หลวงพ่อเห็นแอรอนเนี่ยเขาก็เริ่มหัวเราะ แอรอนก็บอกกับหลวงพ่อว่ามันดุนะ มันพุ่งเข้ามาเลยอะหลวงพ่อเนี่ยก็กั้นขำไม่อยู่ เพราะเขาเนี่ยขำเสียงร้องของแอรอนมาก <laughs> แอรอนเนี่ยก็เลยปล่อยให้หลวงพ่อขำจนพอใจไปเลย หลวงพ่อก็ขำนานเกิน <laughs> หลวงพ่อก็พยายามอึบไว้ไม่ให้ขำอะ อึบ อึบไว้ <laughs> หลังจากนั้นพวกเขาก็เอาหมูป่าเนี่ยไปย่างกินกัน และไม่ใช่มีแค่หมูป่านะ เพราะหลวงพ่อเนี่ยเจอวิสกี้ด้วยล่ะ อ๋อ พวกเขาเนี่ยเจอตุ๊กตาด้วยนะ เลยกะว่าจะเอากลับไปให้เครซี่แล้วก็พวกเด็กๆด้วย หลวงพ่อก็เริ่มรินวิสกี้ แต่รินมาจึงหนึ่งอ่ะ แอรอนก็ถามว่าทำไมรินแค่นี้อ่ะ หลวงพ่อก็เลยบอกว่านี่มันของหายากนะ มันแพงมากด้วย แล้วหลวงพ่อเนี่ยก็สอนแอรอนกินวิสกี้ให้ได้อรรถรส ดื่มด่ำไปกับรสชาติของมัน พอแอรอนกระดกเข้าไปก็รู้สึกว้าวเลยนะ แบบแอรอนก็อยากกินอีกอ่ะ เลยให้เหตุผลกับหลวงพ่อประมาณว่าแบบพวกเราเหนื่อยกันนะ เจออะไรมาตั้งเยอะ ระหว่างหาเสบียงอ่ะ ให้กินอีกหน่อยเถอะ หลวงพ่อก็เลยแบบก็ได้ก็ได้เซาซีจัง แล้วก็รินให้แอรอนเพิ่มจากตอนแรกนิดนึง <laughs> แอรอนก็มองหน้า หลวงพ่อเลยอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้รินเพิ่มให้อีกก็ได้ <laughs> หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เล่นไพ่กัน ซึ่งก็กินวิสกี้กันไปด้วย หลวงพ่อเนี่ยก็โกงไพ่แอรอนด้วยนะ <laughs> ร้ายจริงๆแต่คนนี้ หลังจากเล่นไพ่กันเสร็จทั้งคู่เนี่ยก็เมากันแล้ว ก็มานอนคุยกัน หลวงพ่อก็เล่าเรื่องบาทหลวงจอร์จ คนที่สอนเรื่องต่างๆให้เขา รวมถึงสอนเรื่องวิสกี้ด้วยนะ แอรอนเนี่ยก็ขอให้หลวงพ่อกลับไปเทศเหมือนเดิมเถอะ ซึ่งหลวงพ่อก็ไม่เอาแล้ว เขาเนี่ยไม่อยากเทศอีกแล้ว และแอรอนก็คิดว่าเขาเองก็อยากที่จะช่วยผู้คนเหมือนเมื่อก่อน ซึ่ง สิ่งเหล่านี้เขาคิดว่าการช่วยเหลือผู้คนเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และพวกเขาไม่ได้ทำมันมานานแล้วนะ แต่หลวงพ่อก็ไม่อยากจะกลับไปเทศอีกครั้ง เพราะเขาคิดว่าทุกอย่างมันไม่กลับไปเหมือนที่เคยเป็นมาหรอก โลกเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างมาแบบที่เราเคยเป็น แอรอนก็บอกกับหลวงพ่อว่า ในหัวนายตอนนี้มีแต่เรื่องพวกเสียงกระซิบ มีแต่เรื่องพวกเขาเป็นใครหรือเป็นอะไร ซึ่งนั่นมันไม่ใช่คนส่วนมาก และหลวงพ่อเนี่ยก็บอกว่าคนชั่วร้ายไม่ใช่ข้อยกเว้นของกฎ แต่พวกเขาคือกฎต่างหากล่ะ แล้วทั้งคู่ก็หลับกัน หลวงพ่อเนี่ยก็โกนซะดังเลย แล้วแอรอนก็สะดุ้งตื่นแล้วก็ลุกขึ้น หลวงพ่อเนี่ยก็ตื่นแล้วถามแอรอนว่าจะไปไหน ซึ่งแอรอนก็จะไปฉี่นั่นเอง เช้าวันต่อมาหลวงพ่อก็พบว่าแอรอนหายไป เขาเลยเดินตามหาแอรอน แล้วก็ได้เจอกับคนคนหนึ่ง เขาถามหลวงพ่อว่าทำอะไรกินล่ะ หลวงพ่อเนี่ยก็งงๆ แต่ก็ตอบเขาไปว่าทำหมูป่า ชายคนนั้นเนี่ยก็ถามอีกว่าอร่อยไหมล่ะ หลวงพ่อเนี่ยก็บอกว่าอร่อย แล้วชายคนนั้นก็ถอดฮู้ดออกมา ทำให้เห็นใบหน้าของเขา ซึ่งนั่นก็คือคนเหล็กนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเป็นชายแก่คนนึงนั่นแหละ เขาเนี่ยก็ขอหลวงพ่อชิมหมูป่าบ้าง หลวงพ่อก็พาไป ชายคนนั้นก็กินหมูป่าอยู่ เขาก็คุยกัน ทำให้รู้ว่าที่เนี่ยคือที่ของชายแก่คนนี้ และหมูป่านั่นก็คือของเขานั่นแหละ วิสกี้นั่นก็เป็นของเขาเช่นกัน หลวงพ่อก็บอกว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้มาร้าย แค่มาหาที่พักแล้วก็หาอาหารกินกันก็แค่นั้น ชายคนนั้นเนี่ยก็เอากระเป๋าขึ้นมา และหยิบแขนเหล็กของแอรอนขึ้นมา เขาพูดว่านี่น่ะเหรอ มาดี แล้วเขาก็โยนแขนเหล็กทิ้งไป หลวงพ่อเห็นแบบนั้นก็รีบขู่ชายคนนี้เลยว่า พวกฉันเนี่ยนะมีเยอะ อาวุธก็พร้อม พวกเขาจะออกมาตามหาเรา ถ้าเราไม่กลับไป ชายคนนี้ก็สวนกลับไปเลยว่า ฉันไม่ถูกหลอกง่ายๆ เหมือนเพื่อนนายตอนเล่นไพ่หรอก ดูเหมือนว่าชายคนนี้จะรู้ทุกอย่างทุกการกระทำของพวกหลวงพ่อเลยนะ แล้วชายคนนี้ก็หยิบปืนขึ้นมา กราดยิงไปที่ห้องห้องหนึ่ง ชายคนนี้ก็ถามหลวงพ่อว่า คิดว่าเขาจะรอดไหม หลวงพ่อก็งง ชายคนนี้ก็บอกว่า เพื่อนนายไง เขาอยู่ในนั้น พอหลวงพ่อรู้แบบนั้นก็จะลุกไปหาแอรอน แต่ชายคนนี้ก็จ่อปืนใส่หลวงพ่อ แล้วชายคนนี้ก็ไปเปิดประตูดูแอรอน ซึ่งแอรอนก็ยังไม่ตาย หลวงพ่อก็ขอเจอแอรอนหน่อย แต่ชายคนนี้ไม่สนใจ เขาถามหลวงพ่อว่า ทำไมถึงยังใส่ปลอกคออยู่ล่ะ หลวงพ่อก็บอกว่า เหตุผลเดียวกับที่นายเก็บไบเบิลไว้นั่นแหละ ฉันสวมมันไว้ เพราะยังเชื่อในคำสอนของพระเจ้า เหมือนแสงสว่างในโลกที่มืดมน และเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความดียังหลงเหลืออยู่ในตัวเรา อย่างเช่น ความรัก ความเมตตา การให้อภัย และชายคนนั้นเนี่ยก็เฉลยว่าที่เขาเก็บไบเบิลไว้เยอะแยะเนี่ยเพราะเอาไว้เป็นกระดาษเช็ดตูดเพราะมันหาง่ายไปที่ไหนก็เจอคงยากหน่อยอะนะที่จะเทศให้คนที่ไม่เชื่อฟังน่ะแล้วหลวงพ่อเนี่ยก็บอกว่าฉันยังเชื่ออยู่แต่ชายคนเนี้ยเขาเชื่อว่าไม่มีอะไรเหลือในโลกใบนี้แล้วยกเว้นโจรและฆาตกรซึ่งหลวงพ่อก็ค้านว่ายังมีคนดีอยู่นะเพียงแต่ต้องหาให้เจอแล้วชายคนนี้ก็ไปลากแอรอนมาและเอาปืนมากระบอกหนึ่งใส่กระสุนไว้หนึ่งนัดให้หลวงพ่อกับแอรอนเสี่ยงดวงซึ่งเขาให้เลือกได้ว่าจะจ่อหัวตัวเองหรือจ่อเพื่อนใครชนะก็ได้กลับบ้านหลวงพ่อเนี่ยก็พยายามกล่อมชายคนนี้แต่เขาไม่สนเขาต้องการพิสูจน์บางอย่างและเขาก็บังคับให้หลวงพ่อหยิบปืนและเลือกว่าจะยิงตัวเองหรือยิงแอรอนหลวงพ่อก็เลือกที่จะหันกระบอกปืนใส่หัวตัวเองแอรอนก็ลุ้นพอหลวงพ่อลั่นไกปืนก็พบว่ากระสุนไม่ออกหลวงพ่อรอดตัวไปแล้วก็ถึงตาของแอรอนเขาก็หันกระบอกปืนใส่หัวตัวเองเหมือนกันหลวงพ่อก็ลุ้นแอรอนก็ลุ้นตัวเองเหมือนกันพอลั่นไกปืนก็พบว่ากระสุนไม่ออกรอดตัวไปอีกคนแอรอนก็ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้แต่ชายคนนั้นก็ไม่ได้ตอบเขาถามแอรอนแทนว่าแขนไปโดนอะไรมาแอรอนก็บอกว่าถูกบดขยี้อุบัติเหตุจากการก่อสร้างแล้วชายคนนี้ก็หันไปถามหลวงพ่อว่าใครทำให้ตาบอดหลวงพ่อก็บอกว่าไม่มีใครทำมันเกิดจากการติดเชื้ออยากได้คำว่าคนควักลูกตาฉันออกมาหรือมีคนสับแขนเขาหรือไงทำไมล่ะเพื่อพิสูจน์ว่าความชั่วร้ายของคนเป็นยังไงเหรอนี่เหรอเรื่องที่นายอยากพิสูจน์คิดว่าฉันจะยิงเขาและเขาก็จะยิงฉันสินะแล้วชายคนนี้เนี่ยก็สั่งให้หุบปากแล้วก็ให้หยิบปืนมายิงต่อหลวงพ่อเนี่ยก็เลือกเหมือนเดิมและกระสุนก็ไม่ออกเหมือนเดิมรอดตัวไปอีกครั้งทีนี้ก็ถึงตาแอรอนแต่พอแอรอนโหลดกระสุนเนี่ยเสียงก็ชัดเจนมากว่ามันต่างจากรอบที่ผ่านๆมาซึ่งรอบนี้มีกระสุนนั่นเองแอรอนก็บอกกับชายคนนี้ว่าเราไม่ใช่โจรหรือฆาตกรเราจะไม่ฆ่ากันเองเราจะปกป้องกันและกันเหมือนครอบครัวชายคนนี้ได้ยินคำว่าครอบครัวเนี่ยเขาเลยเล่าเรื่องของเขาให้ฟังตอนที่เกิดเชื้อระบาดเขาเนี่ยช่วยน้องชายแล้วก็ครอบครัวของน้องชายมาตั้งหลายครั้งจนนับครั้งไม่ถ้วนแต่วันหนึ่งพอเขาตื่นมาก็พบว่าน้องชายของเขาขโมยอาหารชิ้นสุดท้ายของเขาไปแถมน้องชายเนี่ยยังถือมีดตรงดิ่งมาที่เขาแต่เขาก็รับมือได้ก็เหมือนบอกเป็นนัยๆว่าเขาเนี่ยฆ่าน้องชายตัวเองหลวงพ่อเนี่ยก็บ่นชายคนนี้ยาวเลยพูดจาเสียดสีแทงใจไปหลายดอกก็ลองไปดูเรื่องเต็มเอาแล้วกันว่าหลวงพ่อพูดว่าอะไรบ้างแล้วชายคนนี้ก็รีบสั่งให้แอรอนเลือกได้แล้วว่าจะยิงตัวเองหรือยิงเกเบรียลแอรอนเนี่ยก็หันปืนใส่ตัวเองพอชายคนนี้เห็นว่าแอรอนไม่หันปืนใส่หลวงพ่อทั้งๆที่รู้ว่ารอบนี้มีกระสุนเขาเลยพยายามปั่นแอรอนเขาถามแอรอนว่าเกรซี่ล่ะนายอยากเจอเธอไม่ใช่เหรอแอรอนได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้เลยชายคนนี้ที่เห็นสีหน้าของแอรอนเขาก็พูดต่อว่างั้นนายก็รู้นะว่าต้องทำยังไง แอรอนก็ร้องไห้แล้วก็มองหน้าหลวงพ่อ ชายคนนี้ก็บอกว่าไม่ต้องมองเขา นายอยากเจอลูกสาวอีกครั้งไหม แอรอนก็ตะโกนใส่ชายคนนี้ว่าอยากเจอสิ ชายคนนั้นก็เลยบอกว่างั้นมัวรออะไรอยู่ล่ะ แอรอนเนี่ยก็ร้องไห้แล้วมองหน้าหลวงพ่อ แต่เขาไม่หันปืนใส่หลวงพ่อ เขายังยืนยันที่จะยิงตัวเอง ชายคนนี้ก็นับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง แอรอนเนี่ยก็กรีดร้องและกำลังจะเหนี่ยวไกใส่หัวตัวเอง แต่ชายคนนี้ก็สั่งให้หยุด ชายคนนี้ก็ชี้ตัวเองและตะโกนบอกมาว่านี่แหละสิ่งที่ทุกคนเป็น มันคือความจริง แล้วหลวงพ่อก็เทศชายคนนี้อีกครั้ง บวกกับแอรอนก็ช่วยเกลี้ยกล่อมด้วย จนชายคนนี้สงบและเข้าใจแล้วว่าโลกใบนี้ยังมีคนดีอยู่จริงๆ และชายคนนี้ก็เห็นกับตาตัวเองแล้วด้วยเนาะ ว่าแอรอนเนี่ยไม่คิดจะหันปืนไปหาหลวงพ่อเลย ชายคนนี้ก็เก็บปืนและแก้มัดให้แอรอน แล้วเขาก็บอกว่าฉันชื่อเมย์ทันใดนั้นหลวงพ่อก็เอาแขนเหล็กของแอรอนฟาดหัวชายคนนี้ดับอนาถ หลวงพ่อนี่มันโหดจริงๆ แล้วดูหน้าแอรอนดิ งงไปเลย ตาเมย์นี่ก็น่าสงสารนะ อุตส่าห์ตาสว่างแล้ว หลวงพ่อฆ่าเฉย ไม่ลองให้โอกาสกันหน่อยเหรอ แอรอนเนี่ยก็มองหน้าหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกว่า เราไม่ควรพาเขาไปด้วย เขาฆ่าน้องชายและครอบครัว แล้วทั้งคู่ก็เก็บข้าวของเตรียมเดินทาง แต่แอรอนก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่าเมย์ได้ยินทุกอย่างที่พวกเขาคุยกันได้ยังไง เขาเลยสงสัยว่าเมย์ซ่อนตัวอยู่ตรงไหน แล้วทั้งคู่ก็เริ่มหาที่ซ่อนของเมย์ จนมาเจอห้องใต้หลังคา บนนี้มีกลิ่นเหม็นมาก พอทั้งคู่เดินเข้าไปข้างในก็พบว่าน้องชายของเมย์ยังไม่ตาย เขาถูกล่ามเอาไว้ และมีซากศพครอบครัวของน้องชายเมย์ด้วย น้องชายเมย์เนี่ยก็กลัวพวกหลวงพ่อ หลวงพ่อเนี่ยก็บอกว่ามาดีแค่จะช่วยเฉยๆ ในระหว่างที่หลวงพ่อไขกุญแจให้ ชายคนนี้ก็ฉวยโอกาสดึงปืนของหลวงพ่อ และจ่อใส่หลวงพ่อกับแอรอน หลวงพ่อก็พยายามเกลี้ยกล่อมเขา หลวงพ่อบอกว่าเราแค่อยากจะช่วยพานายออกจากที่นี่ แอรอนก็บอกว่านายไปกับเราได้นะ หลวงพ่อก็พยายามบอกให้ชายคนนี้วางปืนลงก่อน แล้วชายคนนี้ก็มองไปที่ครอบครัวของเขา หลังจากนั้นเขาก็ฆ่าตัวตาย แอรอนเนี่ยก็รู้สึกแย่มากที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ ส่วนหลวงพ่อก็เก็บปืนของเขาคืน แล้วก็เก็บเสบียงไปด้วย ระหว่างที่ทั้งคู่จะเดินออกจากห้องนี้ เขาก็เห็นรูปเมย์กับน้องชายของเขา หน้านี่เหมือนกันเชียร์ เป็นฝาแฝดกันแน่ๆเลย หลังจากนั้นแอรอนกับหลวงพ่อก็เดินทางกันต่อ หลวงพ่อก็เห็นหอเก็บน้ำ เขาเลยถามแอรอนว่าหอเก็บน้ำเป็นที่สุดท้ายของแผนที่ นายจะเอายังไง ซึ่งครั้งนี้แอรอนก็ยอมไปที่หอเก็บน้ำ เพราะมันเหลืออีกแค่ที่เดียวแล้วอะ ก็ไปดูให้มันจบๆไป แล้วก็จบตอนตรงที่แอรอนกับหลวงพ่อเดินทางไปหอเก็บน้ำกัน ในตอนต่อไปจะเป็นตอนของกลุ่มยูจีน เอซิเคียว ยูมิโกะ และปรินเซส กับเหล่าทหารชุดเกราะสีขาว อาวุธครบมือ กองกำลังทหารของกลุ่มคอมมอนเวลท์ ชุมชนขนาดใหญ่ มีผู้รอดชีวิตอยู่รวมกันราวๆ ห้าหมื่น คน ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะมีบทบาทต่อไปในซีซั่นสิบเอ็ด ด้วย ก็รอดูกันต่อนะ ขอบคุณโดเนทจากคุณสมบูรณ์และคุณพิพัฒน์ด้วยนะคะ ที่สนับสนุนการทำคลิปของเราต่อไป
ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่มาดู และขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า